ครับวันนี้สวนอินโทร สีมะปลูกกสีดา ทับทิมสยาม ลงในกระถางครับ ซึ่งวัสดุที่ใส่ก็มี ขี้งัว แกบดิบ เป็นแกบเก่าครับ แกบดำ แล้วก็ นาดินครับ ครับนาดิน เอาอย่างละส่วนครับมาผสมกัน ครับ เอาผสมคลุกเข้ากันนี่ครับตัวนี้ ทั้ง สวนได้เอาคลุกเข้าเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว ครับ ที่นี่ สิเอาลงในกระถางนี้ ก็ เอาบอก ข้าวซับนี่ครับ เอาข้าวซับนี่ใส่ลงไปก่อนครับนี่ ใส่ลงไปก่อน ครับใส่ลงไปก่อนบัดนี้ก็เอาดินม้วนที่เฮาผสมนี่เข้าไป ใส่เข้าไปครับ ครับใส่เข้าไปให้เกือบเต็มครับให้เหลือขอบเนี่ยจักหน่อยเวลาหดน้ำมันสิได้บ่ไหลออกหนีครับนี่ ครับ ครับที่นี่ กิ่งตอนเฮา ค่อยๆ ครับค่อยๆ เอาถุงพลาสติกนี่ออกครับ อย่าให้ ถือหากมันครับนี่ถือหากนี่หากกำลังเดินครับหาก หากงามครับนี่ แต่ต้องระมัดระวังอย่าให้หากมันหักอย่าให้หากมันซ้ำครับให้ซ้ำน้อยที่สุดครับนี่ ครับ ครับค่อยแกะออกครับที่นี่ค่อยแกะออก นี่ครับหากมัน ครับหลายครับ ที่นี่สิปลูกแล้วในนี่ กวดดินลงไปสักก่อนกวดหมองลงไปสักก่อน ครับ แต่ว่า อย่าเพิ่งปลูกลงไปนี่เลยครับให้เอาดินนาดินเท่านี้แหละมาถมสักก่อนครับเอาดินนาดินมาใส่สักก่อน เอานาดินมาใส่สักก่อนเพื่อบ่อยหากที่อ่อนๆอยู่นี่มาถือกับปุ๋ยกับอันขี้งัว ครับ ใส่ลงไปแบบนี้แล้ว เท่ากับจัง ปลูกลงไปครับปลูกลงไป ครับ ให้พอดีกับตุ่มนี่ครับนี่อย่าให้เลิกหลายครับอย่าให้อย่าให้อันฝังเลิกเอาพอดีกับตุ่มนี่แหละครับ ความสูงของดินนี่ครับ นี่ ครับ แล้วเราก็เอา ไม้มาสับ ดามไว้ ครับ มัดให้แน่นครับมัดให้แน่น มัดให้แน่นครับ ครับ ครับแล้วแล้วครับนี่ครับแต่หดน้ำครับทีนี้ หดน้ำ ครับ หลังจากนั้นเขาเอาไปเก็บใน ในโฮมครับ ครับจะพึ่งให้ถึกแดดจัดอย่าพึ่งให้ถึกแดดจ้าอย่าให้ถึกแดดแห้ง เอาไว้ในโฮมซะก่อน ให้เขาตั้งตัวได้จังเอาออกมา ค่อยๆเข้าปรับตัวครับ ครับ ได้ผลแน่นอนครับ นั่นตัวอย่างบัดที่นี่ตัวอย่างที่เขาเฮ็ดก่อน ครับตัวนี้เป็นตัวอย่างบักซีดาตัวนี้เป็น บักซีดา กิมจูตัวนี้ครับ แต่ก่อนถ้าปลูกในกระถางน้อยๆครับ ปลูกในกระถางน้อยๆ บัดที่นี่ ถึงเอามาใส่กระถางใหญ่นี่ได้ ประมาณ สามอาทิตย์ครับสามอาทิตย์เป็นดอกครับเป็นดอก ครับนี่เป็นดอกแล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นดอกเป็นหน่วยครับปลูกมือเดียวกันนี่ครับสองต้นนี้นี่ต้นนี้เป็นหน่วย ครับหน่วยใหญ่เหรอครับนี่หน่วยใหญ่เติบเลยครับใหญ่เหรอ มีหลายหน่วย แต่บ่เอาไว้หลายเพราะว่าหยาดต้นมัน ย่านย่านต้นมันบ่ใหญ่ ย่านต้นมันแก่นก็เลยเลยเอาไว้บ่หลายครับนี่เอาไว้สี่หน่วยแล้วก็มีดอกอีกอยู่หลายอยู่นี่ครับนี่นี่ครับ นี่คือวิธีการเฮ็ดแบบเดียวกันกับตัวนั้นครับ ครับ ได้ผลแน่นอนครับ